รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะ ตัวนี้จะเป็นเดทผ้ายืดอุนเวฟนะคะพี่ของเราจะแต่งชายอัดพีชด้วย ด้านหน้านะคะพี่ลูกไม้เนื้อหนาแบบอย่างนี้เลย งานเกรดขายส่งงานพรีเมียมเลย แล้วก็มีซับในตรงลูกไม้เนื้อหนาให้อย่างดี งานป้ายอย่างดีนะคะพี่และตัวนี้งานเป็นคอวีนะ แขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะชายกระโปรงก็อัดพีชสวยๆแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าลูกไม้เนื้อหนาอย่างดี แล้วก็มีซับในด้านหน้าเนื้อหนาอย่างดีนะคะ ส่วนด้านหลังนะ เป็นผ้ายืดอินเวฟนะเป็นเป็นผ้าเทพตัวเดิมนะคะ พี่เนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะ พี่ด้านหลังผ้าจะไม่มีซับในนะ ชุดนี้ผ้าไม่ต้องรีดนะ แล้วก็ชายอัดพีชให้อย่างดีเลย ส่วนด้านหน้าลูกไม้เนื้อสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาวชุดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นิ้วนะ เป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวเป็นทรงสุภาพปิดขาวนะ ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปใส่สวยค่ะ พี่จะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะ ตัวนี้เป็น feel ใส่สบายๆนะคะ รุ่นนี้ขอให้โปรสำหรับคนที่กดติดตามช่องนะคะ พี่ให้โปรแค่ สองสามเก้า พี่หาไม่ได้แน่นอน กับงานลูกไม้เนื้ออย่างนี้นะ ให้โปรแค่ สองสามเก้า เท่านั้นค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหมวดตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ ถ้าพี่จะรับสีนี้นะพี่ขอเรียกสีส้มชานะคะ มีส้มเดียวเรียกสีชานะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาวชุด สี่สิบเอ็ด นิ้ว สวยมากๆเลยค่ะ ให้แค่ สองสามเก้า เท่านั้นสีชานะคะพี่ สีต่อไปค่ะ ถ้าพี่จะรับสีนี้ พี่เรียกว่าสีกรมนะคะ พี่ดูดีๆนะ สีเข้มกว่าจะเรียกสีกรมนะคะ พี่ และสีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะ พี่เรียกว่าสีฟ้าครามนะคะ พี่ตัวนี้จะอ่อนกว่าเรียกสีฟ้าครามนะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาวชุดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ พี่ สองสามเก้า เท่านั้นฟ้าครามค่ะ สีนี้นะพี่จะเป็นสีดำนะคะ พี่สวยมากๆเลย เก็บได้เก็บเลย แล้วต่อไปนะคะ พี่ดูซับในก่อนนะ ซับในเราจะเป็นสีเดียวกับตัวลูกไม้เนื้อหนาให้อย่างดีไม่ต้องกลัวเลย สีนี้นะคะ พี่จะเรียกว่าสีเขียวอมฟ้านะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีแดงค่ะ เป็นสีแดงและสีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีแดงค่ะ เป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ พี่และสีสุดท้ายค่ะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองนะคะ พี่ตัวนี้จะให้โปรพี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะคะ พี่ผ้าดีมากๆเลย ลูกไม้เนื้อหนายังดี แล้วก็อัดพีซสวยๆแบบนี้เลย ให้โปรพี่แค่สองสามเก้าเท่านั้น ตัวนี้อกหน้าผ้าของเขา ห้าสิบ นิ้ว ความยาวชุด สี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ พี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองนะคะ ตัวนี้สวยๆแบบนี้เลยซับในเนื้อหนายังดีนะ น้ำตาลทองค่ะพี่ สีต่อไปจะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ ตัวนี้นะ สีนี้จะเป็นเขียวอมฟ้านะคะพี่สวยๆแบบนี้เลย สีดำนะคะพี่เก็บได้เก็บเลยอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดสี่สิบเอ็ดนิ้วไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินนะสีดำใส่ได้ตลอดอยู่แล้วนะคะ สีนี้จะเป็นสีฟ้าครามนะคะพี่ตัวนี้เป็นฟ้าครามนะ ถ้าอ่อนกว่าเป็นฟ้าครามนะคะพี่ถ้าสีเข้มกว่าตัวนี้พี่จะเรียกว่าสีกลมนะคะพี่ตัวนี้นะ และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะให้โปรพี่แค่สองสามเก้าเท่านั้น